มาช้อปปิ้ง หน้ามอครับผม ครับ ได้ ครับของชายที่เอลเอลเท่าไหร่วะสามแปดประมาณสามสิบ
สองแปด
สามแปด
ไปข้างหน้า
นี่ครับ
เจ้า เจ้านี่จะเป็นขาสั้นค่ะข้างหลังจะเป็นไซส์สามสิบ
อ๋อนี่อ่านลองเลือกเอา อ่านไซส์ไซส์อย่าง สามสิบ ประมาณสามสิบสองมีไหนครับ
สามสองอยู่ล่างเลยค่ะ
ด้านล่างนี่เลยเลือกเอาเลยสีเหลืองได้ ตัวละหนึ่งร้อยบาท ลองเลือกพอ มีผ้ามันเนี่ย ใส่มันใส่สบาย น่าจะใส่เยอะ อันนี้งามนี่ สแปด
ได้ สามสิบนี่ใส่มาได้นี่
สามสิบนี่น่าจะมาโอเคอ่ะ
มาได้อ่ะหลวม
เออ ครับผมสีแดงที่ชอบก่อนสีแดงแบบงามก็หา
มางาม
เลือกแล้วเอาสีเหลืองมาวะ สีเหลืองก็งามแล้ว นี่หนึ่งอ่ะ หนึ่ง สอง สามอันนี้เหมือนของมันยิงป่ะ อันนี้ สี่ ห้าเอา เอามาถ่ายรูปได้ครับ ครับผม แล้วนี่อันนี้อันนี้เอวตะไดอ่ะ
ครับ
อ๋อครับผม
ไอ้นี่มันหักผม มาซื้อกางเกง
ผม ขนมไข่นกสามสิบบาท เอาสีม่วงเอามันม่วงนี่ประมาณเอายี่สิบบาทพอ โอ้เสื้อสวยเลย แบงค์ยี่สิบ พี่จะเข้าห้องน้ำเลยอ่ะ ไปหรอ เราเดี๋ยวถามผู้ชายผู้ชาย ไปอย่างนี้ไปอย่าง
เหี่ยวครับ
อ๋อไป
ทิ้งช่องครับ
พา พาน้องไปร้องไห้ครับผมผู้ชายเข้าห้องน้ำเหรอ
เออ
มีไปซ่อนกินใช่ไหมกินอย่างในห้องน้ำ
เออ
ไอ้อย่างเออเออไอ้อย่างนี้
มาเข้า มาเจ็บท้องมาแค่เยี่ยว
อ๋อมาไปอ่ะ
มาไป
เอาไปไปเดี๋ยวให้รออยู่นี่ไปเลยครับไป อ๋อเดี๋ยวไป มันจะมีคนนั่งเก็บฮะคนกี่บาทบอกว่าไปเลยครับผม เอามาทิ้งไปยอดอย่างมันไปกำไปสิบบาทที่อู้ไปเลย
เออ
กล้าเข้าไปนี่เขาหยอดเนาะ ห้าบาทแล้วมันจี๊ดแล้วก็ย้วนเออมันก็คลายของเขาเขาก็เดินเข้าไป ห้องเสร็จปุ๊บออกมาเขาจะออกออกมาได้อ่ะ เออเขาหยอดห้าบาทมันก็จี๊ด ออกมาอ่ะ
แล้วที่มันจะแตกว่ะผู้ชาย
คือน้ำป
หาไปหู
ไปไปไปพอไปพอเลยครับครับ
ได้
เอออันนี้ตะกี้หยอดไปเท่าไหร่
ห้าบาท
ห้าหยอดไปห้าเข้าไปแล้ว
เข้าไป
แล้วตอนออกเราออกทางใด
ออกเนี่ย
ออกทางนี้ และยิงหยอดแถมเท่าไหร่
ออกได้ ห้าบาท
อยู่ทางในท่านหยอดทางนอกเฮ้
อืม
ยิงเชี่ยงหามห้าบาทต่างออกเพิ่นมีปูนยิงจัดการมันเพิ่งมาเชี่ยงสิบบาทกะ
ควาย
<laughs> ปอแยงเนาะอันนี้ไขปัญหาได้แล้วเนาะเออปอแยง นะว่า พร้อมจะเดินทางหรือยัง
ไป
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 เดี๋ยวผมจะปาคุณไปเจาะหูดังเลยนี่เอาเนี่ย
โอ้ห้ามมาแจ้งควาย
เอาอย่างงัวเลย
เออ
ไป มา ทิ้งมาเจาะพ่องมาเลย
ห้ามมาเจาะ
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ครับผม เจาะเจาะหูดังนะจะเอาผู้ชายมาเจาะหูดัง เอาสวัสดีครับผมมาเชลฟี่เป็น
ก็
อ้าวขอขึ้นหน้าห้องก่อน
มานั่ง
อันนี้เพื่อนผมเองนี่เพื่อนผมเองอ่าเจาะจมูกนี่คิดยังไง
อืมเนี่ยกะ ปืนท่ายอ่ะ
โอเคครับผม
สำหรับไอ้นี่นะ เจาะมันไปเลยแปดหูเนี่ย
แล้วคุณเหรอหูดังอ่ะ
ห้ามไปเจาะห้ามไปใช้ควาย
เอ้าไปอุ้มมันเลยเนี่ยเพื่อนจอหูดังกันนักขนาดเนอะเลยนะ
อืม อืม
อ่าเนี่ยเบอร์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 โดนตีนเพื่อนเนอะวัยรุ่นทั้งนั้นเนอะบอกกันเนอะ อ่านี่จะเสริมรอเนอะเสริมรอให้เจ้าอ่านครับ เสริมรอให้เจ้าอ่าน แหวกระเบียบ อ่าเดี๋ยว ครับผม
จ้างหูบ้างเหรอลุงชัย
วันนี้นะครับ
มาใช้ควายมาเจาะหูดัง
วันนี้พาลุงชัยนะครับ มาดูตุ้มหูนะครับตุ้มหูหายนะครับแล้วก็พาลูกศิษย์มาเจาะหูเนอะ ร้านร้านคุณอย่างไรครับ
ที่เดียวครับ
ร้านพี่เดียวนะครับอยู่หน้ามชนะครับ สำหรับ เอฟ ซี หรือว่าวัยรุ่นนะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับ นี่เดี๋ยวลุงชัยจะเจาะหูดังนะครับรอกำ
สองหู
สองหูเนาะลวดเอาเชือกหอยปิก
ได้หิ้งโดนแห่
ยายขอก่อน ครับผม สองตัวเนาะ ครับ ใส่ถุงมาเลยครับ ครับผม เอาละเปรี้ยวมา
เขี้ยวมันก็มีแล้ว
มีอยู่ใจมีอยู่
เออ
อ่ะหนึ่งสอง
ผมที่จริงผมอยากได้เป็นมันมีตุ้มๆนี้ตัวนี้ อะไรครับ
ครับ
นี่ ครับผม คนเยอะอยู่
ครับ
ขอคู่ที่มีเพชรได้ไหมตรงนี้ได้
ครับ
แบบไหนดีครับ พอครับ ครับผม
ค่ะ